หมดกังวลเรื่องฝุ่น PM สองจุดห้า ด้วยเครื่องฟอก ALTEC Air Purifier วัน Pro ครับ ช่วงฤดูหนาวที่กำลังเข้าปกคลุมประเทศไทย ไม่ได้มีเพียงแค่อุณหภูมิที่เย็นลงที่มาเยือนเท่านั้น อันตรายที่มองไม่เห็นทั้งฝุ่น PM สองจุดห้า เชื้อโรค แบคทีเรีย และไวรัสต่างๆ จะดีกว่าไหม ถ้ามีวิธีที่สามารถดูแล และป้องกันสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักได้ และวันนี้ท็อปขอนำเสนอเครื่องฟอกอากาศ ALTEC Air Purifier วัน Pro และนี่ฮะตัวช่วยที่เราพูดถึงอย่าง ALTEC Air Purifier วัน Pro เครื่องฟอกอากาศรุ่นท็อปจาก ALTEC ที่เขารับประกันว่าสามารถกำจัด PM สองจุดห้า ไวรัสและแบคทีเรียได้ ด้วยตัวกรองที่เขาให้มาถึง ห้า ชั้น ได้แก่ กรองเส้นผม รังแคฝุ่นละออง กรองฝุ่น PM สองจุดห้า กำจัดกลิ่นและสารระเหย กรองฝุ่นและไวรัส กรองแบคทีเรียและสารก่อภูมิแพ้ ซึ่งจะเป็นระบบการกรองแบบ สามร้อยหกสิบ องศาและการใช้งานยังสามารถครอบคลุมพื้นที่ได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบเอ็ด ตารางเมตร ทำงานได้อย่างรวดเร็ว เพราะเพียงแค่ หก นาทีก็สามารถทำให้อากาศในห้องบริสุทธิ์ได้ ในส่วนด้านบนนี้นะครับจะเป็นหน้าจอแสดงการทำงาน และเป็นหน้าจอแสดงค่าฝุ่น PM สองจุดห้า แบบเรียลไทม์นะครับ ในส่วนของค่าไฟแต่ละสีที่แสดงบนหน้าจอจะมีความหมายดังนี้ครับ ถ้าหากเป็นสีแดงจะแสดงให้เห็นถึงค่าอากาศที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย หากเป็นสีน้ำเงินแสดงให้เห็นถึงค่าอากาศที่อยู่ในลักษณะปานกลาง มีการปนเปื้อนที่เริ่มส่งผลกระทบกับร่างกายของเรา และถ้าหากเป็นสีเขียวแสดงถึงค่าอากาศที่บริสุทธิ์ปลอดภัยต่อร่างกายของทุกๆคนครับผม ปุ่มการสั่งงานเนี่ยมี ห้า ปุ่มเลยทีเดียว ปุ่มนี้ครับเป็นปุ่ม speed เขาจะปรับการทำงานของพัดลมด้านบนนะฮะ สามารถปรับความแรงได้และสามารถกดให้เป็น auto ตรงนี้ได้นะครับสำหรับต่อไปจะเป็นปุ่ม Sleep Mode ไว้สำหรับเปิดตอนกลางคืน เขาจะลดเสียงการทำงานของเครื่องและปิดหน้าจอตรงนี้ทำให้เรานอนหลับสบาย ไม่มีแสงสีรวมไปถึงเสียงที่จะรบกวนการนอนของเรานะครับผม และปุ่มนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับโหมด Children Lock ด้วย ต่อไปเป็นปุ่ม Timer นะครับผมซึ่งเป็นปุ่มที่เอาไว้ใช้สำหรับตั้งเวลาการทำงานของเครื่อง สามารถตั้งได้ตั้งแต่ หนึ่ง สอง สี่ ไปถึง แปด ชั่วโมงนะครับผม และก็อีกหนึ่งฟังก์ชันที่พิเศษมากๆเลยนั่นก็คือปุ่มปล่อยไอออนประจุลบ ซึ่งไอออนประจุลบเนี่ยเขาจะช่วยในการดักจับฝุ่นละอองแบคทีเรียไวรัสต่างๆที่อยู่รอบข้างด้วย ช่วยให้ตัวเครื่องเนี่ยสามารถดักจับฝุ่นละอองได้ดีขึ้นนะครับผม ใช้งานเพียงแค่กดปุ่มค้างไว้ สาม วินาทีเพื่อรีสตาร์ท เครื่องก็จะขึ้นไอคอนตรงนี้เป็นการปล่อยไอออนออกมาแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะลองทดสอบด้วยสเปรย์ปรับอากาศอันนี้นะครับผมจำลองสภาพอากาศได้เห็นไปเลยนะฮะอ่ะเริ่มต้นฉีดที่ในส่วนของตัวกรองตรงนี้นะครับผมเขาอยู่ด้านข้างนะฮะ แล้วก็ ปรับพัดลมให้อยู่ในระดับ สาม ไปเลยเขาจะได้ฟอกอากาศแล้วโอ้โหดูสิ ตัวเลขขึ้นมาเป็นร้อยแล้วเนี่ยโอ้โห ขึ้นเป็นสีแดงแล้วนะฮะเรียกได้ว่าสภาพอากาศเนี่ยไม่บริสุทธิ์แล้วนะครับผม ขึ้นไปจะสามร้อยแล้วนะฮะถ้าเป็นอากาศที่อยู่ข้างนอกเนี่ยก็อันตรายเลยนะครับเนี่ย อ่าเครื่องเขาเริ่มทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะทำให้อากาศบริสุทธิ์กลับมาเป็นสีเขียวได้ไวขนาดไหนฮะ นี่ตัวเลขเริ่มลดลงแล้วจากสองร้อยเจ็ดสิบลดลงมาเรื่อยๆแล้วฮะ โอ้โหเร็วมาก ไม่ถึงสิบวิลงมาถึงร้อยกว่าๆแล้ว อ่าลงมาเหลือสีน้ำเงินแล้วครับผมเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว นะอ่ากำลังกลับสู่ในอากาศที่เป็นมิตรแล้วนะครับผมกลับมาสู่สีเขียวแล้วฮะ อ่าใกล้ใกล้อากาศที่บริสุทธิ์ของทุกคนแล้วครับ อ่ามาอยู่ในสภาวะที่ปลอดภัยแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมท็อปด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Topvalue ด้วยนะครับผมครั้งหน้าจะเป็นคลิปรีวิวอะไรก็รอติดตามได้เลยนะครับลาไปก่อนฮะ บ๊ายบาย